ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆทำ seamless pattern นะคะ ก่อนอื่นเรามาเปิดที่แอป Procreate กันก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะกดที่บวกเปิดหน้าใหม่ก็ได้เป็น สามพัน คูณ สามพัน ของเพื่อนๆแล้วแต่เลยนะคะว่าจะตั้งหน้ากระดาษเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้เป็น สามร้อย ดี พี ไอ แล้วก็กด Create จากนั้นเราจะเริ่มวาดรูปจากตรงกลางก่อนนะคะ โดยที่ไม่ให้มันไปติดกับขอบข้างๆ เราเลือกบรัชที่เราชอบก่อนเลย โอเค จากนั้นเลือกสีที่เราอยากจะใช้ สมมติสีส้มเราก็วาดไป เดี๋ยวขอย้ายพาเลตสีมาตรงนี้นะคะ โดยการกดที่มันจะมีแถบสีเทาอยู่ตรงนี้ กดแล้วก็ลากออกมาแบบนี้ จากนั้นก็จะใส่เป็นใบให้อยู่ layer ด้านล่าง นี้ ฝั่งนี้ด้วย ทำดอกไม้แบบอื่น นี่เวลาเราลากสีมาถมใช่ไหมคะ เราก็ลากสีมาลงแบบนี้ แล้วมันมีช่องอื่นๆให้เรากดที่ continue filling นะคะ แล้วก็สามารถแท็บในช่องอื่นได้อีกด้วย แบบนี้เลย ถ้าเราลงสีเสร็จเรียบร้อยก็ติ๊กถูกตรงนี้ โอเค ต่อไปก็อาจจะใส่เป็นดอกแบบอื่นอีก มีดอกแบบไหนอีก เรียบร้อย แล้วก็สีใบไม้ เราก็จะลง ฝั่งนี้ด้วยนะ โอเค เรียบร้อย ถ้าเราพอใจแค่นี้ใช่ไหมคะ ให้เรากดรวม layer หรือจะไม่รวมก่อนก็ได้นะคะ เรา ถ้าเราไม่รวมก่อนเราก็ใช้วิธีการนี่ เลื่อนไปทางขวามือเป็นการเลือกหลายๆ layer พร้อมกัน จากนั้นก็กรุ๊ปไว้ด้วยกัน แบบนี้ แล้วก็ duplicate อีกหนึ่ง อันนี้ save ไว้นะคะ แล้วก็อันนี้เราจะแตะหนึ่งครั้งกดที่ flatten ก็คือเป็นการหยุมรวมเป็นหนึ่ง layer อันนี้เราจะปิด layer ไว้เก็บสำรองนะคะ แล้วก็ขอปิดตรงนี้ก่อน จากนั้นเราจะมาทำ seamless pattern โดยการบวกอีกหนึ่ง layer ลากสีมาถม จากนั้นกดที่ N แล้วก็ลด opacity ให้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้มันเห็นสีนะคะ จากนั้นเราก็จะเลือกสอง layer นี้กรุ๊ปไว้ นี่ แล้วก็ duplicate ให้ได้สี่ layer นี่ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะย้ายให้มันอยู่ที่มุมแต่ละมุมนะคะ เริ่มจากที่ layer บนสุดก่อน เราก็จะลากมาไว้ที่มุม นี่ ให้มันขึ้นเป็นสีเหลืองนะคะ เส้นตรงกลางเพื่อบอกว่ามันอยู่กึ่งกลางพอดีนี่ มันจะมีเส้นสีเหลืองตีไว้ เรียบร้อย อันที่สองย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง รอให้ขึ้นเส้นสีเหลืองแล้วก็ค่อยปล่อย นี่เรียบร้อย ต่อไป layer ที่สาม ปล่อย layer ที่สี่ โอเค เออเออเลื่อน ระวังด้วยนะคะ อย่าให้เลื่อนเด็ดขาด ไม่งั้นเวลาเราจะเอามาต่อเป็น seamless มันจะไม่ ไม่เท่ากันนะคะ มันจะไม่เชื่อมกัน นี่ เรียบร้อย จากนั้นทั้งสี่ layer นี้เราจะหยุมรวมเป็นหนึ่ง layer มันก็จะได้รูปที่มันอยู่ตรงกลางเมื่อกี้กลายเป็นอยู่ข้างๆหมด ต่อไปเราจะเปิด layer ตรงนี้ เราอยากได้รูปไหนเราสามารถ duplicate แล้วก็แยกออกมาข้างนอกได้ นี่เช่นรูปนี้ duplicate แล้วก็แยกออกมาข้างนอก อันนี้ด้วย duplicate แล้วก็แยกมาอยู่ข้างนอก ปิด layer นี้ เดี๋ยวขอย้าย อันนี้มันมีอะไรมาข้างๆนี้ โอเค นี่ จากนั้นเราจะขยาย เราจะย่ออันไหนก็สามารถทำได้ อย่าให้มันไปแตะตรงขอบนะคะ พยายามทำให้เสร็จตรงกลาง อย่าให้กินขอบ นี่ บวกเพิ่มอีกหนึ่ง layer เราก็จะใส่รูป เราก็จะใส่ดอกไม้แบบอื่นๆอีกนะคะ เช่น นี่เราจะเลือกสีแดงแล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่ง layer ให้อยู่ด้านล่าง layer ของใบไม้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ วาดดอกไม้ตัวใหม่ได้เลย อืม จากนั้นจะใช้สีเขียวเหมือนเมื่อกี้เลย ไปทำใบไม้ให้กับตัวนี้นิดนึง มันจะได้ดูสดใสดูน่ารัก เราก็จะทำอะไรอีก ถ้าเราโอเคเราก็รวมทั้งหมดเป็นหนึ่ง layer ไว้เลยก็ได้ จากนั้นจะมาเพิ่มเป็นรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ เช่นเป็นจุดๆแบบนี้โอเค ถ้าเราต้องการเช็คว่าตรงไหนมีที่ว่างก็ลองสลับที่กันดูนะคะ เช่น ปิด เรารวม layer ไว้ก่อนเลยดีกว่า นี่ เช่นเราต้องการเช็คบนล่างว่ามันโอเคไหม ให้เรา duplicate อีกหนึ่ง layer แล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านบนครึ่งหนึ่ง นี่ ย้ายจากตัวนี้ให้ลงมาอยู่ด้านล่างอีกครึ่งหนึ่ง เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีช่องว่างอยู่ เราก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้นิดนิดหน่อยหน่อยนี่ รวมไว้ จากนั้นก็ลองเช็คซ้ายขวาอีกรอบหนึ่ง duplicate ไว้ทำเหมือนเมื่อกี้เลย อันหนึ่งก็ชิดซ้าย อีกอันหนึ่งชิดขวา เรียบร้อยก็รวมเป็นหนึ่ง layer ก่อน แล้วก็เช็คดูว่าตรงไหนมันมีแบบว่างๆอยู่ อืม ถ้าเราโอเคก็เรียบร้อย ตอนนี้มันรวมเป็นหนึ่ง layer เดี๋ยวเก็บสำรองไว้หนึ่งอันนะคะ เพื่อต้องการแก้ไขทีหลังก็จะได้ใช้ layer นี้ อันนี้ปิดตาไว้หรือจะล็อกไว้ด้วยก็ได้ เพื่อไม่ให้ไปแก้ไขมัน จากนั้นเราจะมาทำ seamless pattern จากตัว layer ด้านบนนี้ เรากดปรับขนาดให้มันเหลือแค่ช่องเดียวแบบนี้ จากสี่แบ่งสี่ใช่ไหมคะ ต้องระวังตอนที่เรายกปากกานะคะ อย่าให้มันเลื่อนเด็ดขาด นี่ จากนั้น duplicate ตัวที่เราย่อเมื่อกี้ย้ายมาวางอีกฝั่งหนึ่ง นี่ มันก็จะต่อกันแบบนี้เลย เช็คว่ามันโอเคไหมกับ seamless ของเรา มันจะไม่เห็นรอยต่อ นั่นคือใช้ได้โอเค จากนั้นเราก็รวม layer ไว้ แล้วก็ duplicate อีกรอบหนึ่งเพื่อย้ายมาเติมด้านด้านล่างตรงนี้ด้วย นี่ เรียบร้อย เราก็จะได้ seamless pattern ลายดอกไม้ประมาณนี้เลย ใครต้องการลายที่มันละเอียดกว่านี้ก็เดี๋ยว save ไว้ เราเราชอบอันนี้เราก็จะ save ไว้แค่นี้ ใครที่ต้องการให้ละเอียดกว่านี้ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลย ย่อก่อนอุ้ยจากนั้นก็ duplicate แล้วก็ย้าย รวม layer ไว้ Duplicate แล้วก็ย้ายมาอยู่ด้านล่างอีก เรียบร้อย นี่เราก็จะได้ลาย pattern ที่มันละเอียดกว่าเมื่อกี้ แบบนี้เลย ใครที่ต้องการเซฟตัวนี้ก็สามารถกดแชร์ ตัวนี้ JPEG แล้วก็ save Image ได้เลยค่ะ หรือใครที่ชอบลายเล็กเมื่อกี้ ลายที่มันสเกลใหญ่หน่อยก็เปิด layer เมื่อกี้เลย จากนั้นกดแชร์ JPEG แล้วก็ Save Image อันนี้ก็จะเป็นการเซฟแบบตอนนี้คือใช้พื้นหลังสีขาวใช่ไหมคะ ใครที่ต้องการเปลี่ยนพื้นหลังก็สามารถกดตรงนี้ แตะหนึ่งครั้งที่ layer แล้วก็กด layer background ตรงนี้อาย้ายมาอยู่ข้างๆ จะได้มองเห็นง่ายๆ แตะหนึ่งครั้งเราสามารถมาเปลี่ยน background ได้ ใครต้องการเปลี่ยนให้แบบสี background เข้มๆ มันก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็น่ารัก อ่าย้ายไปนี่แล้วก็จะได้โทนที่มันแบบแตกต่างกันไปทั้งๆที่เป็นรูปเดียวกันนะคะ ใครที่อยากส่งขายก็สามารถส่งเซฟได้หลายๆสีแล้วก็เอาไปจัดเซตก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้สีน้ำตาล ถ้าลองสีดำก็จะได้ประมาณนี้ โอเค อันนี้สีน้ำเงิน ลองเอาไปเล่นดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย